เอาละครับในศึกแฟนดีลักนะ ในรอบหาที่สามนะ ระหว่างคุณเอิร์ธนะฮะ กับคุณสินครับผม คุณเอิร์ธเล่นเป็นเจฮารุกะครับผม ส่วนคุณสินเล่นเป็น ซากุสะครับผม
คนตี
ชิโรกาเน่
ฮีโร่กันนี่ ครับคุณเบเวอร์ภาค
เอาละฮะ และผู้ที่พากย์ในรอบนี้ก็คือคุณเบเบอร์ครับ คนเดียว
ทิ้งเกตในอะไรเป็นมารอนนะฮะแล้วก็จบเทิร์นครับผม
พูดเล่นฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยแต่เหมือนเขาจะภาคอะเพราะงั้นไปเขาภาคไป
เฮ้ย ไม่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  คุณวิพุทธ
ก็เอาเลยคุณเบเบอร์
เขาทิ้ง
นี่โอกาสเกิดของคุณเลยนะ
ใช่แล้ว
ทิ้งแพนกวิน ไลเป็นลายลายเกตหนึ่ง
ใช่ครับผม หลังจากนั้นนะ
แค่ผมเปิด
skill ครับผมในการ search เอาออเดอร์โลกมืดขึ้นมือนะ
อันจะมาคุจิโอขึ้นมือ
อุ้ย
ใช่ครับผม แล้วก็ skill ตัวเริ่มครับจั่ว เมื่อเริ่มที่หลัง เข้า battle ครับผม ใช้บรรการโจมโจมตีครับผม
แล้วก็ drive check ใบแรกฮะ
ไปเช็ค
เป็น heal trigger ครับผม ในจังหวะนี้ก็คือ heal อะไรไม่ได้นะ ค่อนข้างแบบมาผิดจังหวะหน่อย ซึ่งใบนี้ก็เช่นกันครับผม
อุ้ย
นะครับเข้า turn ทิ้งเป็นเกรดสองครับไลท์ไลท์เป็นบัสเตอร์ดาร์ก skill บารอนนะครับผมมีมามีบัสเตอร์ไลท์ทับตัวเองนะครับเปิดเปิดให้เปิดเจ็ดหาบัสเตอร์ ไม่เจอ
โอเป็นเก่าจะโซ
คอ วิ่งวิ่งเกาจากโซ
ซึ่งด้วยความที่ว่าไม่มีบาร์นะครับเลยอด ได้ใช้สกิลไป
อดกินหมา
อะไรนะคุณเบเบอร์อดกินหมา
เลย อ่าอดกินหมา
แต่ถ้าไม่คิดจะค่อนดอกอย่างนี้ครับเบ้าไปเลย
เนื่องจากเช็คได้แค่ใดเดียวนะเพราะว่าไม่มีบาสเล่น และทิ้งเป็นออเดอร์นะครับผม ride เป็นเกียร์สอง ride ไลเกียร์สอง แล้วก็เล่นออเดอร์ครับผม โวออเดอร์ skill ใบนี้ครับผม เมื่อลงสู่ช่องออเดอร์โจการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ skill เกรดสองครับผม เห็นเซตโวออเดอร์ บวกห้าพันจิ้มหนึ่งตัว
เอ็มหนึ่งตัวบวกห้าพัน
ใช่ แล้วก็ battle ตีเลยครับหมื่นห้า โอกาสนะฮะ ได้เช็ค เป็น คอมบาลันเชอร์นะ
อืม
damage เป็น heal trigger นะครับผม
แหม ทางคุณเอิร์ธนะมาผิดจังหวะสองรอบนะในการ damage check เนี่ย รอบแรกก็ over รอบสองเป็น heal เนี่ย แต่ว่านะ
ครับผม
ใน turn นี้จะเห็นคุณเอิร์ธบุกเต็มที่ครับผม หรือเปล่า
ยิงเป็นแกมเกตครับผม ride เป็นแกมเกตนะฮะ กด skill แกมเกตครับผม counter blast soul blast หนึ่งใบ จั่ว แล้วก็ call ไว้หลัง van นะฮะ call การ์ดบนมือหนึ่งใบหลัง van เป็นเกรดสองนะฮะ เป็นแม่ชี แล้วก็เป็นเกรดหนึ่งนะฮะสับที่กับวิงเกา กลาง battle เลยครับผม ให้แถวหลังโจมตีก่อนฮะสองหมื่น
ต้อง
การได้ heal trigger ครับผม
เอาละ ว่าการตัด ห้าพัน พอดีไปนะฮะ
skill แกมเกตครับผม เออเข้า soul จั่ว
แล้วก็ให้ Vanguard โจมตีฮะ
แล้วก็
มาแล้วครับผม critical trigger ครับผม
คิดที่ข้อ
หรือว่าเป็น damage แรกนะ ที่เปิดไว้ได้อย่างสวยงาม
ผมดำเลยนะฮะ กินเกาเบโจมตีครับผม การ์ดด้วยแพนกวินแล้วก็ draw trigger ครับผมบูชิวอีกครับ
เข้าสู่ turn ของคุณสินนะฮะ turn นี้คุณสินจะบุกเต็มที่คืนหรือเปล่า
ทิ้งคอมไบลันเชอร์ครับผมไลฟ์เป็น Orfist Regis ฮะ สกิล Orfist Regis ครับเมื่อไลท์ อ่าเซตเซต world order จากบนมือหรือใน drop ครับหนึ่งใบ เซตจากเป็นอันนี้เป็นการเซตจากใน drop นะฮะ แล้วก็เซตจากบนมืออีกหนึ่งใบ ใบนี้เมื่อเข้าช่อง set order หา call
เป็นออเดอร์
Shadow Army Token หนึ่งใบ แล้วก็ skill เสาครับผม เมื่อมี Shadow Army Token ลงมาบวกห้าพัน คอโตเกสามนะฮะ จากนั้น Battle Phase ครับผม ใช้เกรดสามโจมตี
เรียกได้ว่า เรียกได้ว่า บุกเต็มที่ไม่รอใครครับผม
ใช่ครับผม ใบนี้ครับผมเมื่อโจมตีฮะบวกสองพันตาม set order นะ เพื่อที่จะไม่ป้องกันฮะ damage check เป็น เกรดอะไรครับมองไม่ทัน เกรดสอง แล้วก็เอาอีกข้างหนึ่งโจมตีครับผม การ์เตอร์ critical ครับผม ใช้ Orfist Regis โจมตีครับผม กด skill Orfist นะครับผม counter blast หนึ่งทีการ์ดบนมือหนึ่งใบเพื่อ call Shadow Army Token ตามทุกๆ World Order ทุกๆสองใบครับผมสองใบต่อหนึ่งตัวใช่ แล้วก็ skill เกรดสามว่าถูก retire ออกครับผม call Charming Ado Token นะครับผม
อามิยาโร่
หนึ่งตัว Shadow Army Army Ado Token
ยังไม่หายอีกเหรอ
ยัง
ถามจริง
จริง ยังเป็นอยู่เรื่อยๆไม่ขาดครับ skill เสาครับบวกตัวอีกห้าพันตัวละห้าพันเลย ถือว่าตีแรงจริงฮะ ได้เช็คครับผม ไปแล้วเป็นเกียรติหนึ่ง promo ไปที่สอง เกียร์สองครับผม ที่สิบห้า ตามหมายเช็คครับ เป็นซิสเตอร์ แม่ชี แล้วก็ทางด้านขวาผมสองหมื่นนะผม เบาๆ อืม เป็น Critical Trigger ครับผม ถือว่าเป็นการช่วยโอกาสได้ดีเลยจริงๆ จริงๆนะ อีกข้างหนึ่งก็สี่หมื่นครับผม กาดด้วย ฟอนต์ใบเดียว เป็นออเดอร์ครับผม เป็นออเดอร์จอบ ทำการเมื่อไม่เมื่อ turn นี้ไม่มีการ ride
ไลท์
ทำการสั่งใช้งาน Persona Ride
สั่งใช้งานและทำการ Persona Ride
ได้ ก็กด skill แกมเกตครับผม พอตัวเกรดสาม เพิ่มได ให้แบนลงมา แล้วพอตัวเกรดหนึ่ง แพทเทิร์นครับผมใช้เกรดสามข้างหลังโจมตี แต่บรรยากาศเลยครับผมสามหมื่นสาม เลือกที่จะการ์ดนะ skill เข้า soul ครับผมจั่วแล้วก็ skill ของเกรดสามที่เข้า soul ไปฮะ โซโซบาร์ทิ้งมือหนึ่ง ไม่บวกพลังบวกไดใช่ไหม
อ่ะบวกหมื่นบวกได้
อ่ายูทิกเกอร์ครับผม ดูรอบนี้ฮิวติดนะฮะ เป็นฟอนทิกเกอร์ครับผม
อุ้ย แรงมากๆกันเลยทีเดียว
แรงจริงครับตัวนี้ เป็นคิติคอนครับผมคิติคอน คิติคอน จากทางด้านซ้ายครับผมห้าหมื่นสาม ทำไมเช็คเป็นเซนติจูดนะฮะกระจกเงาเหมือนบุปผา แล้วก็วิงกาเวครับผมโจมตีห้าหมื่นเก้า
やられた。ダメージチェック。
จบ turn ครับผม
นะฮะ Set Order นะ เป็นใบที่สามารถทำให้ได้จั่วการ์ดขึ้นมือได้นะ
ใช่ครับผม
แล้วก็ใช้ skill ของ Combine Launcher ครับผม เมื่อเห็น Set Order จากบนมือ Superior Call ตัวเองลงมาจาก Drop Zone นะ แล้วก็ call ครับผม เมื่อลงมาครับผม promo ใบนี้บอกว่า soul charge สองใบนะ แล้วก็สามารถ retire ตัวเองนะ เพื่อเรียก Shadow Army ออกมาได้
จริงครับ
แล้วก็ด้วยผลของศิลานะทำให้ตัวนั้นพลังเพิ่มขึ้นอีก ห้าพัน ด้วยครับผมเท่ากับว่า boost ไป สองหมื่น นะฮะ
ขอห้าพันนะทำการ intercept นะครับผม จะหมดประโยชน์เลย
ヴァンガードにアタックだよ。
คอมไบน์เชอร์คืออะไรนะ
Combine Launcher นะ เมื่อตีพลังเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น ถ้ามี Set Order สองใบขึ้นไปนะ
แล้วไม่ใช่เป็นแกมเกรสนะฮะ
ヴァンガードにアタック。
ออฟฟิศเลกิสครับผมโจมตีสามหมื่นสาม
シャドウアーミートークン
กด skill
skill ฮะ เมื่อโจมตีบ้านหนึ่งทิ้งมือหนึ่งครับ ทิ้งเป็นออเดอร์เสก Shadow Army อ่ะ แล้วก็ call Shadow Army ได้อ่าต่อจำนวนทุกเอทุกๆสองใบของ Set Order call ไปสองตัวนะ skill ของเซราสองตัวบวก power ห้าพันครับผมถือว่าแรงมากๆฮะข้างละสามหมื่นห้า
เพื่อที่จะ perfect guard นะไปเช็คครับผมไฟล์แรกเป็นออฟฟิศนะฮะไฟล์ที่สองก็เป็นออฟฟิศนะฮะ
แหมถึงคราวแย่นะครับผม มือมีสามใบอะถ้าปิดไม่ได้ใน turn นี้คือแบบต้องรับ damage หนักๆเนี่ยแล้วไปลุ้นเอาทีเดียวในดอกสุดท้ายอะ
ใช่ครับผม
ノーガード。ダメージチェック。
ヴァンガードにアタックだよ。
สามหมื่นห้า
ターンエンド。
ผ่าน turn ครับผม เพื่อที่จะไม่ ride นะ พอเทวดาครับผม skill เทวดาครับ หยิบ drop soul หนึ่งใบเข้า soul ครับ จากนั้นเปิดสามครับผม ทำการ call ตัวที่เข้า soul ชื่อที่ ตัวที่เข้า soul ได้ คือกำเกตครับผมพัตบาโซบาผมจั่วการ์ดหนึ่งใบจากนั้น call การ์ดจากมือครับผมลงมาแถวหลังเลย power บวกหนึ่งหมื่น battle ครับผมโจมตีครับผม
ノーガードだよ。
No guard นะฮะ
ダメージチェック。ドロートリガー。
ดอทริกเกอร์ครับผม
อ๋อจีจีครับ เออ
เอาละและผู้ที่ได้ที่สามไปในแฟนดีลักครั้งที่หกนี้นะฮะ ก็คือคุณเอิร์ธครับผม ขอแสดงความยินดีกับคุณเอิร์ธด้วยนะครับ